สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็อยู่กันใน ไอ ดี คาราเมลเหมือนเดิมเลยนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะครับผมได้เปิดนะครับตามล่านะครับตัวบราวไกลทองนะครับไป เก้าสิบ ตั๋วอ่าเปิดไป เก้าสิบ ตั๋ว ซึ่ง ในคลิปนั้นผมเปิดไม่ได้บราวไกลทองเลยนะครับอ่ะหลังหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จเนาะแล้วผมก็ไปหาฟาร์มตรงนู้นตรงนี้นิดแล้วช่วงตกกลางคืนใช่ปะผมสุ่มแค่ห้าใบคือผมมีตั๋วใน ไอ ดี เนี่ยสิบใบตอนแรกเนาะผมไปแลกมาแล้วก็ไปทำ quest ได้มาอีกสิบใบแล้วเปิดไปแค่ห้าใบครับนี่เลยตามนี้เลยฮะ เปิดไปแค่ห้าใบ มาครับ สิทธิ์จอมขมังเวทบาวออกนะฮะก็ งงอยู่เหมือนกันนะว่าเอ้ยเปิดในคลิปไม่ได้เนาะไม่อัดคลิปเปิดได้มานะครับก็อย่างที่เรา อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับว่าถ้าผมเปิดได้บาวไกลทองเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมจะปั้นเนาะเพราะว่าผมมีกบม่วงอยู่ยี่สิบกว่าตัวแหละนะครับเดี๋ยวจะปั้นมาให้ดูกันว่าเฮ้ยไกลทองเนี่ยเกียร์ฟรีเนี่ยใช้งานเป็นไงอ่าและ ไอ ดี ประมาณผมเนี่ยปั้นมาจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าไกลทองเนี่ยเป็นตัว damage แสงที่ยืนไกลข้อดีเขาเนาะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาที่บาวไกลทองกันก่อนเลยนะครับบาวไกลทองเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าเป็นธาตุแสง damage ไกลอ่ามี buff วิ่งอ่าอันนี้ก็จะเป็น buff วิ่งของเขาอ่า buff วิ่งเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มแม่นเพิ่มใช้ทักษะนะครับส่วน skill สองก็จะเป็น damage ทะลุ damage ทะลุกระเด็นเนาะ damage ทะลุอมตะกระเด็นนะครับก็ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากเนาะแต่ถ้าถามในมุมผมเนี่ยคือตัวเนี้ยมันยืนไกลอ่าจุดดีเราพูดถึงจุดดีกันก่อนนะจุดดีของตัวนี้นะครับคือเป็นสายว่องไวแล้วเป็นตัวยืนไกลยืนไกลที่แบบไกลจริงๆครับคือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับคือยืนป้อมเราเนี่ย พี วี พี นะอยู่เกือบประมาณป้อมเราตีป้อมเขาได้แล้วมันยืนไกลมากนะครับส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นธาตุแสงเนาะตัวมืดเก่งๆเนี่ยยังมีน้อยและด้วยความที่ตัวเนี้ยยืนไกลนะครับมันจะทำให้การสร้างกองทัพตัวเนี้ยมันง่ายมากขึ้นนะครับถ้าไม่โดน damage มืดเพราะว่า damage มืดเนี่ยน้อยนะนอกจากจะเป็นตัวป่วนซะมากกว่าก็จะมีเจมมืดตัวป่วนบอส ซี อี โอ ตัวป่วนตัว damage มืดที่ดีๆก็จะเป็นไวซูชิอ่าซึ่งผมเห็นน่ะน้อยทีมมากที่จะมีไวซูชิต้องเป็นทีมเฉพาะจริงๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวพิชเชอร์ไซรี่พิชเชอร์ซึ่งมันยิงระยะมันผมว่ามันไม่ถึงตัวบาว บาวไกลทองอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยมีตัวแท้งยืนเนี่ยมีตัวแท้งยันพวกอดูบิสมายกลบาวอัศวิน หรือเป็นตัวแท้งอื่นๆที่สามารถยันไว้ได้แล้วตัวเนี่ยสามารถสร้าง แล้วตัวนี้นะครับสามารถสร้างกองทัพข้างหลังได้เนี่ยผมมองว่าตัวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการหยิบนำมาเล่นนะครับก็ top ตำนานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับก็มีติดกันทุกทีมเก้าดาว max เก้าดาว max นะฮะก็ไปดูกันได้ top ตำนานนะครับติดกันเกือบทุกทีมแน่นอนนะฮะส่วนข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับของตัวนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นความสามารถตรงนี้นะครับก็คือต้านพลังป้องกันนะครับต้านพลังป้องกันของสายพลังนะครับก็คือมีโอกาสนะครับทำให้ชนิดพลังเนี่ยไม่มีผลเมื่อโจมตี ก็คือเหมือนถ้าตัวเนี้ยโจมตีไปนะครับพลังป้องกันของอา อาเหมือนสายพลังเนี่ยมันจะหายไปนะครับอันนี้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเรื่องอันนี้เหมือนกันแต่ผมคาดเดาว่าเป็นตรงนี้เห็นปะที่มันเป็นโล่ป้องกันนั้นเนี่ยเออสายพลังเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับพวกตัวสายพลังเนี่ยมันจะเป็นพลังป้องกันตรงนี้นะครับอ่ะ นี่จะเป็นสายอ่าพลังป้องกันตรงเนี้ยก็คือเหมือนตรงนี้จะหายไปเลยนะครับก็จะเหลือแค่เลือดดิบๆอ่ะซึ่งเวลารับ damage ตรงนี้ก็จะเอามาหักลบไม่ได้แหละนะครับถ้าตรงนี้หายไปก็จะ เวลาโดน skill damage ก็จะแรงขึ้น เพราะว่าพลังป้องกันตรงนี้มันโดนหักลบไปนะครับจะกี่แสนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ตรงเนี้ยโดนหักลบไปก็จะทำให้ Ranger ธาตุ Ranger พลังเนี่ยมันยืนได้ช้าลงอ่ะผมให้ skill เนี่ยมันทำให้สายพลังเนี่ยยืนได้ช้าลงนะครับอ่ะก็คือนี่แหละตัวนี้โจมตีแล้วทำให้สายพลังเนี่ยยืนได้ช้าลงนะครับอ่ะอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่ดีนะผมว่าตัวนี้ข้อดีค่อนข้างเยอะนะต่อมาเลยก็คือจะเป็นร่างโคลนนะครับคือร่างโคลนเนี่ยปกติแล้วพวกแสงมืดเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ในร่างความสามารถของ hyper อาจจะไม่อยู่ในความสามารถของ hyper เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในความสามารถเก้าดาวพวกร่างโคลนแต่ตัวนี้พิเศษความสามารถร่างโคลนเนี่ยอยู่ร่าง hyper ทำให้การปั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องเล่นแค่ เราไม่จำเป็นเลยที่ต้องรีบขึ้นเก้าดาวนะครับจะเล่นแค่ hyper max ก่อนก็ได้เพราะว่าร่างโคลนเขาอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ส่วนความสามารถที่น่าสนใจเลยก็คือจะเป็นต้านการทักษะแสงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาหากันด้วยนะครับสำหรับความสามารถนี้เดี๋ยวทดลองให้ดูกันด้วยนะครับก็คือมีโอกาสนะครับทำให้การต้านทักษะของศัตรูธาตุแสงเนี่ยไม่มีผลเมื่อโจมตีนะฮะต้านการต้านทักษะของศัตรูก็คือเหมือนต้าน skill อ่าต้าน skill ก็คือ อ่า Ranger นะครับจะมีการใส่หลบ skill กับต้าน skill นะฮะอ่ะ Ranger นะครับ Ranger เนี่ยเกียร์นะครับเวลาใส่เนี่ยคือ Ranger แต่ละตัวแต่ละสายมันจะมีค่าหลบพื้นฐานอยู่แล้วค่าต้าน skill พื้นฐานอยู่แล้วนะครับต้านทักษะก็คือต้าน skill แหละนะครับก็คือ ต้าน skill เนี่ยนะครับ อ่าผมบอกง่ายๆเลยก็คือจะรับ damage เบาลงนะครับซึ่งผมไม่สามารถคำนวณได้ว่าต้องใส่ต้านเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอันนี้ผมไม่สามารถคำนวณได้แต่เราใช้การสังเกตแบบเฮ้ยพอเราใส่ต้าน skill เยอะๆแล้ว Ranger ตัวนั้นยืนได้ถึกมากขึ้นเฮ้ยแสดงว่าต้าน skill มีผลอ่าต้าน skill นะครับคือรับ damage รับ damage น้อยลงนะครับ อ่ะต้าน skill นะครับส่วนหลบ skill นะครับหลบ skill ก็คือมันจะขึ้นคำว่าพลาด ก็คือจะตีไม่โดนอ่ะอย่างหลบ skill เนี่ยเราสามารถสังเกตได้ว่าเฮ้ย Ranger ตัวเนี้ยมันขึ้นพลาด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 ก็คือมันหลบ skill ได้นะครับส่วนต้าน skill คือรับ damage น้อยลงนั่นเองก็จะทำให้ตัวเนี่ยความสามารถนี้เนาะเจาะเกราะอ่าเจาะเกราะก็คือเหมือนแบบทำให้ธาตุแสงเนี่ยบางอีกอ่ะอย่างสมมติอันเนี้ยสายพลังบางไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วเจออันนี้อีกนะบางไปอีกจะเจาะพวกอดูบิส อ่าพวกบาวมายากลนะครับอ่าพวกบาวอัศวินได้ดีมากขึ้นอ่าด้วยธาตุแสงกันเองนะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นข้อดีนะครับและอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่ผมมองว่าเฮ้ยน่าสนใจตรงที่โอ้โหแร่ธาตุน้อยนะถ้าถามในมุมผมนะครับ พันสองร้อย อ่าเดี๋ยวไปดูกันร่าง hyper เท่าไหร่ อันนี้ร่างแปดดาวธรรมดา พันสองร้อย hyper ผมให้ไม่เกิน พันสี่ร้อย พันห้าร้อย นะอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวขอรับ ruby หน่อยนะครับเดี๋ยวมาเปิดเกียร์เล่นสักสี่สิบบีแล้วกันเผื่อออกนะฮะจันทาไม่มา ไอ ดี นี้ไม่มีเกียร์เลยนะครับจริงๆ มีอยู่ห้าบีเองอ่ะ โอเคนะครับ อ่านี่บาวไกลทอง อ่า hyper นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนเก้าดาวล่ะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไม่เยอะนะครับอ่าไม่เยอะจริงๆนะครับแร่ธาตุค่อนข้างน้อยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเกียร์ฟรีกันก่อนที่เราจะไปปั้นตัวนี้เนาะอ่าสำหรับตัวนี้เกียร์ฟรีนะครับด้วยความที่เป็นมันยืนไกลอยู่แล้วนะอ่าจะเน้นเป็นอ่าอย่างผม ไอ ดี ผมมีคาถาคริสต์มาสผมใส่คาถาคริสต์มาสเลยก็ได้อาจจะหาแบบค่าโจมตีกายกับพลังชีวิตเยอะๆอ่าหรือว่าจะหาต้าน skill เยอะๆก็ได้แต่ผมว่าเนี่ยมัน balance ดี สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับต้าน skill อ่ะผมก็จะใส่แบบนี้นะครับถ้าคนไม่มีคาถาคริสต์มาสถามว่าใส่อะไรได้บ้างอันดับแรกเลยก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับธนูอ่าธนูธนูใส่ได้เลย อ่าจะเป็นธนูก็ได้ปืนพเนต sniper ก็ได้สองอันนี้นะครับส่วนช่องกลางนะครับถ้าใครมีเกียร์แบบนี้ก็ใส่ได้ อ่าแต่ผมมองว่า Ranger ตัวเนี้ยยืนไกลอยู่แล้วนะครับก็ อาจจะเอาเกียร์ดีๆแบบนี้ไปใส่ให้ตัวหน้าๆดีกว่าพวกว่องไวที่มันยืนหน้าๆอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะผมอาจจะเน้นเป็นลดแร่เยอะๆไปเลยเพราะว่าผมจะปั้นถึงเก้าดาวนะฮะอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยคลิปนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูว่าความสามารถเก้าดาวกับ Hyper Max เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันอย่างรองเท้าค่าสีทองแบบเนี้ยนะครับบางคนอาจจะงงว่าทำไมมันถึงเป็นตัวอักษรสีทองใช่ไหมคือตัวอักษรสีทองเนี่ยมันจะเป็นค่าที่ไอ้พวกเนี้ยมันสูงอย่างสมมติถ้าเป็นตัวขาวเนี่ยเห็นป่าวว่าเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันจะน้อยแต่ถ้าเป็นค่าสีทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันจะค่อนข้างเยอะ อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ลดแร่เนี่ยสูงสุดมันอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะหาได้นะครับอ่าส่วนช่องท้ายนะครับก็ใช้เป็นอันนี้เลยก็ได้นะผมมีอันนี้อยู่นะฮะก็ อันนี้ผมวางแต่ถ้าใครไม่มีชิ้นนี้ ใครไม่มีชิ้นนี้หยิบชิ้นนี้มาใส่ได้ครับพวกกระเป๋าปีกอันนี้ก็จะเป็นสายเกียร์ฟรีนะฮะอันนี้ผมพอมีเกียร์ดีเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้วยนะครับอ่ะก็ใส่ไปเราพอมีเกียร์ดีนะครับ อ่ะเวลาจะทำอะไรนะครับเสาร์อาทิตย์ดีที่สุดนะครับทุกอย่างคูณสองอัพเกียร์อัพตัว อัพเวล เพิ่มเหรียญใช่ไหมสองเท่านะครับเพิ่มสมบัติสองเท่าอ่ะเกียร์ฟรีจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบราวสิทธิ์จอมขมังเวทนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเป็น hyper max กันนะครับผมเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะฮะกดไปเลยนะฮะผมเตรียม Ranger มาทดสอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยว่าเฮ้ยเป็นยังไงอ่ะนี่เห็นไหมว่าเราแค่ปั้นเป็น hyper นะครับ ก็มีความสามารถร่างโคลนมาติดให้เราแล้วนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การติดเดี๋ยวเราต้องไปทดสอบอีกทีนึงว่ามันติดดีกันขนาดไหนนะฮะอ่ะผมมีกบม่วงยี่สิบตัวผมยัดไว้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมว่าต้องมีคนถามแน่เลยว่าถ้าเล่นแค่หนึ่งร้อยสี่สิบได้ไหมผมมองว่าเล่นได้ Ranger ตัวนี้ยืนไกลอยู่แล้วนะครับปล่อยมาเรื่อยๆแล้วมันมีร่างโคลนตัวเองในร่าง hyper อยู่แล้วอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น max แต่ถ้าเราปั้นถ้าสมมติว่าเราปั้น max ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ย มันง่ายมากขึ้นอ่าแบบปล่อยตัวได้เยอะมากขึ้น Ranger มีความแรงมากขึ้นเพราะว่าเราปั้น max เนาะความโจมพลังโจมตีมันก็เพิ่มพลังเลือดมันก็เพิ่มอาจจะยืนได้นานมากขึ้นด้วยนะครับแต่ Ranger ตัวเนี้ยยืนไกลนะฮะยืนไกลอยู่แล้วนะครับอ่ะ ห้าตัวสุดท้ายนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับบราวไกลทองนะยี่สิบตัวแล้วเนี่ยครับอ่ากบม่วงใส่ไป นี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมหาวัตถุดิบมาอัพให้นะครับเป็นกบอันนี้ที่ผมได้มานะฮะเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ยัดตัวเก้าดาวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะทำเก้าดาวนะฮะเออนี่ไงเจสสิก้าแบบมาเต็มเลยนะไม่อยากได้นะ อ่าลิงคัทเนี่ยเต็มไปนะฮะเยอะแยะไปหมดนะฮะตัว อันนี้ผมน่าจะฟาร์มจุติทิ้งไว้หรือเปล่ามันเยอะเหลือเกินเนี่ย <laughs> ไอดีคาราเมลนะไม่ค่อยได้เอามารีวิวในคลิปเท่าไหร่นะฮะอ่าเพราะว่าเปิดไม่ค่อยได้ด้วยนะครับเออเพิ่งจะมาดวงดีเหมือนกันนะฮะเรียบร้อยครับ max แล้วนะครับ อ่ะคั่นเวลานิดนึงคั่นเวลานิดนึงนะเดี๋ยวขอไปเปิดเกียร์สักสี่สิบ ruby นะเออเผื่อเปิดครั้งเดียวแล้วได้พวกแปดดาวเงี้ยพวกเกียร์จันทราอะไรเงี้ยผมไม่เคยมีเลยนะเปิดสี่สิบบี้ได้เจ็ดดาวแปดดาวอะไรเงี้ยอยากได้สักครั้งหนึ่งขอคั่นเวลานิดนึง เออนะ อ่ะขอเป็นอันนี้ละกันเนาะเผื่อไอ้ขวานออกเนาะเออไปสี่สิบ ruby ลุย ดูซิได้อะไรนะฮะ อ่าสี่สิบ ruby จันทราออกไหม ปึ้ง โอ้โหบูมแมลง <laughs> บูมแมลงอ่ะโอเคตามนั้นนะฮะเอาโอเคไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับผมขอทดสอบอันแรกก่อนนะครับก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวเดียวกันเนี่ยเกียร์ต่างกันอ่าก็คือผมจัดไว้แล้วตัวเดียวกันเกียร์ต่างกันก็คือจะเป็นโดนแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับใน ไอ ดี สายฟรีจริงจังถ้าใครติดตามก็จะเห็นนะว่าเอ้ยไก่ทองผมก็ใช้อยู่แต่ผมจะเป็นเกียร์โดนแน่นอนเนาะอ่าโดนแน่นอนแม่นยำทักษะโจมตีรวมนะครับก็จะใช้เกียร์ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าเฮ้ยระหว่างไม่มีโดนแน่นอนกับโดนแน่นอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปสู้กับเพื่อนนะ ไอ ดี นี้มันไม่มีโดนแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวไปตีกันนะครับ ไป ผมคาดว่าเกียร์โดนแน่นอนค่อนข้างที่จะเห็นผลนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเห็นป่ะว่าปล่อยติดร่างโคลนสองตัวเห็นไหมเนี่ยมันแล้วมันยืนไกลเอ้า ขออภัยนะครับผมนะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับลืมเอาตัวออกนะฮะแหมเลยแบบเสียขนนกฟรีไปหนึ่งขนเลยนะครับผมนะอ่ะนี่เดี๋ยวมาดูกันอ่ะอันนี้ไม่ติดโคนนะอ่ะเมื่อกี้ติดร่างโคนแล้วอันนี้ไม่ติดละนะฮะก็เป็นดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งนะอ่ะเห็นป่ะว่ายืนค่อนข้างไกลนะในระยะนะฮะอ่านี่เห็นป่ะว่า <laughs> อันฝั่งนู้นเขามีโดนแน่นอนฝั่งเราไม่มีโดนแน่นอนนะครับก็จะเห็นนะว่าเออรัวๆเลยนะฮะเรียบร้อยอ่ะแต่ก็หลบดีนะเห็นปะว่าขึ้นพลาดเนี่ยพลาดคือหลบ skill อ่าแต่ก็โอ้โหโดนตีติดคลิว่ะ เห็นปะว่ายืนค่อนข้างไกลเลยนะป้อมเขามาป้อมเราเนี่ยนิดเดียวเดินนิดเดียวเอง โหป้อมจะแตกนะฮะอ่ะก็สู้ไม่ไหวครับเออโดนแน่นอนเนี่ยเนาะสู้ไม่ไหว อืม สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวผมขอทลายกองทัพฝั่งนู้นก่อนคือยิ่งเขาสร้างกองทัพได้เนี่ยความเสียเปรียบเราจะเสียเปรียบมากใช่ไหมถ้าแบบมีเป็นกองทัพเนี่ยเห็นปะถ้าเรามีเป็นกองทัพแบบเนี้ยมันจะเสียเปรียบอ่ะถ้ากลุ่มไหนเนี่ยอย่างสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสร้างกองทัพได้ก่อนเนี่ยเขาก็จะทำให้มีโอกาสชนะเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสร้างกองทัพได้เยอะเนี่ย Ranger ตัวเนี้ยถือว่าเป็น Ranger ตัวที่ค่อนข้างป่วนเลยนะครับอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้ไม่มีโดนแน่นอนแต่สร้างกองทัพได้เห็นปะว่าดูยืนได้เนาะเออถึงจะไม่มีโดนแน่นอนแต่แบบเหมือนมีกองทัพอะไรเงี้ยเนาะอ่ะ เห็นปะทุกคนเห็นไหม มันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนพลิกมาได้เนาะเดี๋ยวดูดิ เอออ่ะชนะ <laughs> คือเมื่อกี้มันชนะเพราะ item ด้วยนะครับถ้าวัดกันจริงๆถ้าผมไม่ใช้ item ก็แพ้แหละเพราะว่า อ่าโดนแน่นอนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขาสร้างกองทัพได้อ่าแล้วผมไปทลายกองทัพเขาแล้วเราทำให้เราสร้างกองทัพได้แทนเนาะก็เลยพลิกมาชนะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกับตัวแท้งบ้างว่าเป็นยังไงนะฮะเตรียมมาแล้วนะครับผมคิดว่าตัวนี้นะครับต้องมีคนอยากรู้แน่เลยว่าเฮ้ยใช้งานเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ก็ Ranger ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่เดือนนี้เลยนะครับเป็นตัวบราวเหมือนกันนะฮะแต่เป็นบราวแท้งอัศวินอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงตีเข้าหรือเปล่าเอออ่ะมาถึงบราวอัศวินผลัก stun เลยฮะ ของเราก็มี damage กระเด็นนะแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านี่อ่ากระเด็นไปแล้วนะครับเฮ้ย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  <laughs> โอ้โหมันมันยังแรงเออแต่คือหลายคนอาจจะมองว่าตัวเนี่ยเฮ้ย top ตำนานไม่ใช้กันแล้วไม่เก่งแล้วเหรอไม่คุ้มที่จะปั้นแล้วเหรอแต่ผมยังมองว่ายังเป็นตัวที่มันผมมองว่ามันถึกอ่ะมันมีมันมีค่าถึกที่มันถึกมากๆอ่ะแบบมันถึกกว่าปกตินะครับถ้าถามผมนะก็ ก็ยังเอาไม่ลงนะเออเอาไม่ลงอยู่เหมือนกันนะครับแทงก็ยังยังถือว่าดีอ่ะเหมือนว่า Ranger บาวอัศวินเนี่ยเขาทำความถึกมาดีนะครับแค่มันอาจจะโดนพวกแบบทักษะง่ายไปหน่อยนะครับอ่าแบบโดน stun โดนแบบอ่าอย่างพวกโคนี่นักพนันเนาะ stun นานไปหน่อยมันเลยทำให้ดูแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะไรอย่างงี้แต่ผมมองว่า Ranger ตัวเนี้ยความถึกอ่ะค่อนข้างมีนะครับมีแบบมีมากเลยนะอ่ะก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวไม่ไหวนะครับก็ยังสู้ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น Ranger นะครับเก้าดาว max นะฮะอ่ะก็เป็น Ranger เก้าดาว max อันนี้ก็จะเป็น Ranger เก้าดาว max ที่อ่า top ตำนานนะครับก็ยังใช้กันทุกทีมอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวละครเอเลนเยเกอร์นะครับอ่าเอเลนเยเกอร์เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับกับเอเลนเยเกอร์นะเดี๋ยวดู damage กระเด็นหน่อยซิว่าโดนบ้างหรือเปล่า <laughs> นะก็ทุกวันนี้นะครับต้องพูดกันตามตรงเลยว่าเกียร์ทุกวันนี้คือต้องโดนแน่นอนโอ้โหแต่ดูดิเอเลนผมปล่อยแล้วไม่หยุดห้าวิอีกสู้ไม่ได้เลยหนึ่งหนึ่งอย่างนี้อ่ะแต่มี damage กระเด็นนะนี่ไงเห็นปะว่าถ้าเราสร้างมันจำนวนเยอะๆเนี่ยผมมองว่าเราสามารถแบบป่วน damage กระเด็นแบบเนี้ยได้นะครับแต่โอ้โหมันยากอะดวลหนึ่งหนึ่งกับตัวนี้มันมีหยุดห้าวิเนาะเห็นไหมมันเขาปล่อยมาเป็นยี่สิบตัวสิบตัวเราเพิ่งปล่อยไปได้ สี่ห้า ตัวมันก็เสียเปรียบเขาอะเนาะเออเนี่ยไม่ไหวครับ อืมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เออยังเป็นเอเลนเนี่ยเป็นตัวละครที่ติด top meta ตั้งแต่แบบเหมือนเขา buff เข้ามาเนาะแล้วมันมีหยุดห้าวิที่ปัจจุบันทาง combo ตำนานเล่นกันก็คือตัวหนึ่งจุดห้าวิก็ยังยังใช้ได้ทุกวันนี้เลยนะเอเลนนะเมื่อเอเลนเนี่ยมาเมื่อประมาณปีที่แล้วช่วงปีใหม่นะครับปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ใช้ได้อยู่อ่ะเก่งเกินนะฮะอ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นนะครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูความสามารถแบบเก้าดาวกันบ้างนะเออตอนแรกว่าจะขึ้นเก้าดาวนะครับขออภัยนะครับลืมลืมไปว่าไม่ได้เก็บวัตถุดิบ <laughs> ไอ ดี นี้ผมดูผิด ไอ ดี นะแสดงว่าผมไปดูอีก ไอ ดี แน่เลยนะครับตอนแรกนึกว่าวัตถุดิบครบนะไม่ใช่เว้ยคนละ ไอ ดี นะก็อันนี้ถือว่ารีวิว Hyper Max ไปก่อนละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงใน พี วี พี กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเก้าดาวไว้ค่อยว่ากันเนาะแหมว่าจะรีวิวความสามารถเก้าดาวนี้หน่อยเถอะลืมนะครับว่าวัตถุดิบไม่พออ่ะไปเดี๋ยวไปจัดทีมแป๊บหนึ่งทีมคาราเมลหลักๆนะจะเล่นอยู่ห้าตัวก็จะมีไกลทองเลมเอมิเลียบากิบาวล็อกอ่าบาวล็อกอะตัวบราวพานเนี่ย damage ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะถล่ม พี วี พี ได้หรือเปล่า <laughs> จะเพิ่งอยู่ทองสองเองอ่ะไปเจอเลยทีมแรกนะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้อดีของ Ranger ยืนไกลเป็นยังไงนะครับแต่อย่างอย่าลืมนะว่าตัวเนี้ยผมมองว่ายุคทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ปัจจุบันเนี่ยมันเข้ายุคเกียร์โดนแน่นอนแล้วนะครับถ้ายิ่งเรามีพวกเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนใส่ให้กับ Ranger ตัว damage นะครับที่เอ้ยมันค่อนข้างเก่งเนี่ยผมมองว่ามันจะช่วยแบบทำให้ประสิทธิภาพ Ranger นั้นเนี่ยใช้งานได้ดีขึ้นเห็นปะว่าแบบอ่า มันจะทำให้ Ranger ตัวนั้นเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากขึ้นอะอย่างบาวล็อกเนี่ยเราเทียบได้เลยว่าเฮ้ยบาวล็อกไม่ใส่โดนแน่นอนกับใส่โดนแน่นอนเนี่ยคือต่างต่างมากไว้เดี๋ยวผมทำคลิปอ่าให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงแต่มันต่างมากนะครับผมนะอ่ะไปลุยกันต่อเดี๋ยวเจอทีมตึงๆบ้างสิว่าเป็นยังไงนะครับมาดูทีมตึงๆกันนะฮะก็เกมเขาปรับมานะเออให้กด auto ได้ไม่ต้องมีคูณสองเนาะก็ดีอ่ะผมปล่อย auto อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้ปล่อยมามันได้ร่างโคลนนะโอ้โหแต่เราโดนก๊อปปี้ไปพัดไว้ก่อนนะฮะโอ้โห โดนเขาดันนะอันนี้ คือทีมผมเสียอยู่ทีมผมเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือแบบทีมผมอะยังไม่มีตัวพลังเก่งๆนะผมก็เปิดหาบาวอัศวินและเดือนนี้แต่มันไม่ออกมาออกเป็นไกลทองก็ซัดไกลทองไปเลยละกันนะฮะเห็นไหมอ่ะคือไกลทองมันยืนไกลนะแต่เราต้องมีตัวยืนให้อ่านี่คือข้อเสียของ ไอ ดี ผมนะยังไม่มีตัวแท้งยืนไกลๆที่ดันศัตรูนะครับถ้าถามผมนะอัศวินกับตัวไกลทองอันไหนดีกว่ากันนะผมมองว่ามันดีทั้งคู่อะนะครับอัศวินมันดีทางแท้งส่วนไกลทองมันดีทางยืนไกลสร้าง damage นะครับแต่ถ้าต้องเลือกปั้นจริงๆเนี่ยผมอาจจะเชียร์ทางไกลทองนะครับตรงที่ไกลทองมันเป็นตัว damage แล้วมันสร้างกองทัพแบบนี้ได้แล้วมันยืนไกล โอกาสที่มันจะตายมันค่อนข้างน้อยมันไม่ต้องใช้เกียร์เยอะแยะใช่ไหมแร่ก็น้อยนะครับไม่ต้องใช้เกียร์ลดแร่เยอะนะครับและยืนก็ไกลนะครับสามารถสร้างกองทัพได้แค่เราหาตัวยืนที่แบบมันเก่งระดับหนึ่งนะผมว่าตัวนี้มันก็เล่นได้กับทุกทีมแล้วนะครับส่วนอัศวินนะครับต้องเฉพาะทางนิดนึงก็คือขาดแท้งจริงๆนะครับแต่ผมมองว่าอัศวินเนี่ย ไอ ดี ผมปั้นมาแล้วคุ้มนะครับผมมองว่าสำหรับตัวผมเองคุ้มเพราะว่าหนึ่งผมมีเกียร์ support มีเกียร์ลดแร่ support มันทำให้ผมเล่นสบายแต่ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆแบบเนี้ยที่ไม่มีเกียร์เลยไม่มีลดแร่พวกเจ็ดดาวแปดดาวเลยพอเอาไปเล่นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแร่นะครับประมาณนั้นนะฮะแต่ไกลทองมันไม่ไม่ใช่แบบนั้นไกลทองคือยืนไกลแร่น้อยนะครับเหมาะกับทุกทีมอ่ะประมาณนั้นนะเป็นวงกว้างละกันอ่ะอย่างอัศวินจะเป็นเฉพาะทางนิดนึงแต่ผมชอบนะส่วนตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันอีกเกมหนึ่งนะอ่ะด่าเป็น damage ทะลุกระเด็นนะฮะไว้เป็นตัวป่วนได้อ่าเป็นตัวป่วนได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าโดนดันแบบนี้ไม่ไหวนะเดี๋ยวจะแพ้เอา ต้องต้องดันเขาก่อนอ่ะน้ำแข็งไปเลยครับ นี่เดี๋ยวลองสังเกตนะว่าฝั่งฝั่งศัตรูเนี่ย จะโดน damage กระเด็นอ่าจะโดน damage กระเด็นเนี่ยเห็นปะนาฬิกาปู่กระเด็นอ่าบาวล็อกเราก็โยนเหมือนกันนะอ่าบาวล็อกโยนเหมือนกันบาวล็อกเราไม่มีกระเด็นเนาะอ่าเนี่ยก็จะโดน damage จากทางบาวล็อกเนาะส่วนกระเด็นก็จะเป็นทางไกลทองอ่ะ นี่นะครับเห็นไหมอ่านี่เราเริ่มแบบสร้างได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวดูไกลทองเราหน่อย อ่ะนี่นะครับอ่ะเห็นไหมเล็มผักด้วยอ่ะช่วยกันผลักเว้ย อ่ะกระเด็นแล้วเห็นไหมอ่ะกระเด็นนะครับ นี่ อ่ะเร็วๆไปเลยคูณสองไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหม ทีมเรานะครับนี่เรียบร้อยเห็นปะจะพลิกพลิกพลิกเฉยเห็นไหมไกลทองเรายืนได้เนี่ยสร้างเขากระเด็นจัดๆเลยเห็นปะทุกคนเห็นปะมายากลกระเด็นบ้างนู่นกระเด็นนี่มูนเยลลี่กระเด็นน่ะนี่กระเด็นอะเล็มแล้วก็ผลักด้วยบ่าวไกลทองผมก็กระเด็นด้วยเห็นไหม เออมันก็ช่วยส่งเสริมกันดีกว่าอ่ะนี่เห็นไหมไกลทองมันยืนไกลมากคือ โอกาสที่ตัวเนี้ยจะตายมันน้อยอ่ะเพราะมันยืนไกลนะครับมันก็เลยถ้าถามในมุมผมนะมันค่อนข้างมีประโยชน์นะเออเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครมีหยิบปั้นมาเล่นได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าฟรีจริงจังผมใช้สนุกนะครับส่วน ไอ ดี หลักเนี่ยผมไปเปิดเล่นๆได้มาแล้วแต่ยังไม่มีกบปั้นเดี๋ยวเราไว้มีกบปั้นก่อนเดี๋ยวปั้นมาเล่นแน่นอนนะครับสำหรับไก่ทองอ่ะนี่นะเห็นปะนี่นะครับโยนกันมันเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับผมนะ เอ็ม วี พี นะฮะก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับเมื่อกี้เราโดนกดกันแบบยับๆเลยเนาะพอไก่ทองเลมเอมิเลียผมเริ่มยืนได้แล้วนะฮะแล้วก็มีตัวบากิคอย reset skill เนาะทำให้ไกลทองผมแบบโยน skill ได้บ่อยขึ้นก็เป็น combo เฉพาะกันไปนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ว่าจะมาปั้นเก้าดาวรี ว่าจะมาปั้นเก้าดาวนะครับแบบ มารีอ่ามารีวิวความสามารถเก้าดาวอันนี้ด้วยนะครับแต่แบบ ดูผิดนะครับไออ่าวัตถุดิบยังไม่ครบ <laughs> ดูผิดอันนะฮะก็เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเนาะไว้ก่อนยังไม่ได้รีวิวนะครับไว้ไว้ก่อนแล้วกันนะเอาโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ